สวัสดีค่ะทุกคน L Sulita นะคะ วันนี้ค่ะแอลได้คิวจากผู้ที่มากประสบการณ์นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตมาอย่างช่ำชองแล้ว พูดขนาดนี้หลายคนคงสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ ใครกันนะ เนื่องจากเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนเมษายนเนาะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยก็จะตรงกับวันปีใหม่ไทยนะคะ วันครอบครัว รวมถึงวันผู้สูงอายุค่ะ แอลก็เลยถือโอกาสนะคะ ขอคิวค่ะ ผู้สูงอายุในบ้านของแอลนะคะ มาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนิพรนภาสวนปิลินะคะ
และนี่ก็คือคุณอีของน้องแอลเองนะคะ แอลก็ขออนุญาตเรียกคุณอีนะคะ เพราะว่าปกติแอลก็เรียกอีเนาะ ตอนนี้อีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
67ค่ะ
67 ปีนี้
ค่ะ จ้ะ
ตอนนี้สุขภาพร่างกายของอีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เล่นโยคะอยู่ด้วย
ตอนนี้เล่นโยคะนะคะ
เล่นโยคะ
ก็คือมีการดูแลสุขภาพในเรื่องของโย่คะ
ใช
แล้วตอนนี้อียังทำงานอยู่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ทำแล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือไม่ทำแล้ว ก็คือตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นวัยเกษียณ
จ้ะ
วัยผู้สูงอายุนะคะ
จ้ะ
ที่เกษียณแล้วก็อยู่บ้านนะคะ
ค่ะ
ออกกำลังกายบ้างนะคะ เรามีทำอะไรอีกไหมคะ
ก็ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เป็นการขยับร่างกาย
ออกกำลังกาย ใช่
ก่อนที่อีจะเกษียณนะคะ อีทำงานหนักมากๆ ตั้งแต่เด็กๆเนาะ อีเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อายุ12ค่ะ
12 จนถึง อายุ เท่าไหร่คะ
ถ้าเต็มๆเลยก็ราวๆสัก60
60
60 60ฝ่าอย่างเงี้ย
ก็นานมากเลย เริ่มต้นของการทำงาน อีทำอะไรคะ งานแรก
งานแรก รู้สึกจะเก็บดอกมะลินะ
เก็บดอกมะลิ แล้วมันได้รายได้ยังไงคะ
กระป๋องหนึ่งตอนนั้นมันเป็นแค่กระป๋องแค่นี้กระป๋องละ
ค่ะ
รู้สึกจะ25 สตังค์
อ่า
แต่อีเป็นคนงกมาก เก็บดอกอ่อนๆเขาหมดเลย
<laughs> แล้วเขาให้
<laughs> ใช่ไหมเขาไม่ให้เก็บดอกอ่อนให้เก็บดอกแก่ๆอีความอยากได้เยอะก็เก็บดอกอ่อนหมดเลย
อ่า แล้วเป็นไงคะ
เขาก็เอาไปให้เขาเขาบอกใช้ไม่ได้ เขาก็ตัดเงินไม่ให้
อ๋อแล้วนางทำไงอะหลังจากนั้นอีแก้ปัญหายังไงคะ
พรุ่งนี้ไปใหม่ไปแต่เช้าเลยไปจองว่า
อ่า
ร่องไหนดอกมันเยอะ
อ่า
ร่องไหนดอกน้อยถ้าร่องไหนดอกน้อยอีก็ไม่ไปไปจองร่องดอกเยอะๆไว้
<laughs> อ่า
แล้วที่ดอกขาวๆนะ
ค่ะ
ดอกอย่างเงี้ยดอกขาวๆจั๊วะเลยเขาจึงให้เก็บ
อืม อ๋อ
ถ้าว่าดอกเหลืองๆเก็บไม่ได้
อ่าก็คือ
ครั้งแรกก็ไม่รู้ไงก็เก็บหมดเลย
ตั้งแต่อีทำงานมาอีพอจำได้ไหมว่าอีทำงานมากี่อย่างบ้าง
เลี้ยงเด็กด้วยเลี้ยงเด็กแล้วก็อยู่เลี้ยงเด็กด้วยแล้วก็งานบ้านด้วยพอเลี้ยงเด็กงานบ้านจบ
อืม อืม
ก็ ไปกับน้องไปกับม้านะไปกับน้องสาวก็ไปทอผ้าไปทอผ้าทอผ้านี่นานมาก
ค่ะ อ่าทอผ้า ค่ะ
แต่ทอผ้านี่นานมากแต่ว่าไม่ได้ย้ายเลยนะ
อืม
เท่าแก่ไปไหนก็ไปด้วยไปทุกที่เลย
อ๋อ ค่ะ
จนเขาเท่าแก่บอกกู เลิกกิจการแล้วคุณจะไปไหนก็ไปเถอะก็เลยต้องไป
อ๋อ ก็เลยเลิกพอเท่าแก่เลิกกิจการแล้วเราก็เลิกเราก็ไปเปลี่ยนงานใหม่แล้ว
เลิกทอผ้าเออ เพราะเขา
แล้วพอหลังจากทอผ้ามีอะไรอีกคะ
ก็มาเลี้ยงหลานเล็กๆน้อยๆทำนิดหน่อยๆแล้วก็กลับไปอยู่บ้านกับแม่
เออเลี้ยงหลาน ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายนี้วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยว
เออ
ยาวมาก
ค่ะ
14 ปีเลยจนเจ้าของก็โดนแก๊สระเบิดแล้วก็เลยหยุดอีกเหมือนกัน
อืม อ๋อ ค่ะ
คือทำทุกที่อ่ะเท่าแก่ไม่เลิกลูกน้องก็ไม่เลิก
<laughs> ก็คือทำจนเหมือนเขาเลิกกิจการไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนาะก็คือประมาณแล้วพอหลังจากนั้นมีทำอะไรต่อไหมคะ
ใช่ อ่า ก็อยู่บ้านทำอยู่บ้านก็อยู่กับแม่ก็รับจ้างทำงานบ้าน
อ่า
บ้านนี้เขาจ้างไปวันหนึ่งบ้านนู้นวันหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีไปเรื่อยๆไม่ได้หยุดเลย
ก็คือเท่าที่เอานับมาก็ประมาณหกเจ็ดแปดอย่างนะ
อืม
ที่ทำมาเรางานทั้งหมดตั้งแต่อีเริ่มมาตั้งแต่อายุ 12นะเก็บดอกมะลิมาเรื่อยๆนะ
อืม ใช่ อืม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 
มีงานไหนที่อีรู้สึกว่ามันเป็นอีที่สุดรู้สึกว่าอันนี้แหละฉันเลยชีวิตของฉันกับการทำงานนี้
ขายของ
ขายของขายก๋วยเตี๋ยวเหรอคะที่ทำนานๆเหรอคะหรือว่าขายอะไร
แต่ใจชอบมากคือขายของ โชห่วยมากที่สุดชอบมาก
อ๋อเคยขายของโชห่วยด้วย
อืมเคย
ทำไมอีถึงชอบขายของโชห่วยอ่ะ
คือมันได้รู้จักคนเยอะแยะไงคนนั้นเดินไปคนนี้เดินมาเราก็ได้ถามเขาก็ได้ถามเราอะไรได้คุย
อ่า อืม
ชอบ
เราในชีวิตตั้งแต่แบบทำงานมาเงี้ยค่ะมีอุปสรรคอะไรในชีวิตที่อีรู้สึกว่ามันหนักที่สุด
หนักมากที่สุดคืออยู่กับคุณยาย
ค่ะ
คุณยายนี่หนักมาก ทั้งเครียดทั้ง <laughs> หนักมาก
เกิดอะไรขึ้นค่ะ
คือเราทำคนเดียวไงทั้งวันทั้งคืนนี่อยู่เฝ้าครัวแบบว่าเฝ้าเขาคนเดียวแล้วไม่ค่อยมีใครมาช่วยอย่างเงี้ย
อืม
ไหนจะซื้อของมาให้เขาไหนต้องมาดูแลเขาแล้วฝากใครเขาก็ไม่เอาเขาก็จะเรียกอีอยู่คนเดียว
อ๋อ
มันก็เลยแบบเครียดเราแบบเราไม่ได้พักไง
อืม เราอีจัดการอารมณ์เครียดที่เกิดขึ้นตอนนั้นยังไงอะคะ
ฟังเพลง
ฟังเพลงไออีก็ร้องเพลงเพราะ
ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ <laughs> บางทีฟังเพลงไปบางทีนึกที เครียดๆมองซ้ายมองขวาเปิดเพลงเร็วๆเต้นมาสักทีสองที
อืมแล้วมันก็ดีขึ้นเหรอคะอี
แล้วก็ ใช่ดีขึ้น
แล้วอย่างตอนที่ทำงานเยอะๆอีมีการดูแลตัวเองยังไงไหมคะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีเวลาดูเลย
เราช่วงนั้นป่วยไหมคะ
ไม่ป่วย
คือช่วงนั้นก็คือไม่ได้ดูแลตัวเองแต่ก็คือทำงานตลอด
อืมอืม
แต่ว่ามันเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อีก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันที่ผ่าตัด
เข้าโรงพยาบาลนั่นมัน ตอนทอผ้าตอนทอผ้าผ่าตัดนิ้ว
อืม นิ้วที่ไหนคะ
ที่กระดูกสันหลัง
อ่าหมอบอกว่าเกิดจากอะไรคะอี
นั่นน่ะ ทานน้ำน้อย
อ่า
บ้างาน
ก็คือจริงๆเราเรื่องของการดูแลสุขภาพทุกคนเรื่องของการนอนสำคัญแล้วก็
อดนอนด้วยทอผ้านี่อดนอนมาก
ยังมี อ่า ยังมีในเรื่องของการดื่มน้ำนะเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะซึ่งจริงๆอย่างที่อีบอกว่าตอนแรกไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ว่าอันนั้นถือว่า
อืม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  อืมอืม
เป็นครั้งแรกเราก็หนักเลยนะคะคือมันเหมือนมันสะสม
หนักเลย สะสม
ฉะนั้นก็ควรจะแบ่งเวลานะคะในการแบบว่าดูแลตัวเองในการทำงานนะคะพักผ่อนให้ดีแล้วอย่างอีทำงานเยอะๆค่ะอีมีวิธี
มากเลย
manage เรื่องของเงินยังไงไหมคะจัดการการเก็บเงินยังไงบ้าง
ได้มา100อ่ะ10 บาทนี้กินนะ10 บาทนี้ซื้อของใช้นะอันนี้10 บาทนี้ซื้อกับข้าวนะ
อืม
10 บาทนี้ซื้อแฟบซื้อสบู่ซื้อยาสีฟันอะไรนะ แล้วที่เหลือก็ ซื้อเสื้อผ้ามั่งแล้วก็ที่เหลือก็เก็บ แต่จะเก็บมาเก็บเยอะหน่อย
อืม ค่ะ
แต่ใช้น้อย
อืมมีช่วงที่แบบเงินไม่พอใช้ไหมคะ
ไม่เคยมีไม่เคยมีสำหรับอี
ไม่ ในแต่ละงานอะเท่าที่แอลถามอีเมื่อกี้นี้คือมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะเก็บดอกไม้
อืม อืม
ทอผ้าทำก๋วยเตี๋ยวอีมีความรู้เรื่องของการทอผ้าหรือว่าเรื่องของการแบบเข้าไปทำงานต่างๆเนี้ยอีมีความรู้ก่อนไหมคะก่อนที่เราจะเข้าไปทำแล้วอีเรียนรู้ยังไงคะ
ไม่มีไม่มีเราไปหัด กับเขา
หัดกับคนที่ทำก่อนหน้านั้น
อืม
ใช้เวลานานไหมคะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียวเหรออย่างทอผ้าอีก็อาทิตย์เดียวเลยเหรอคะ
อืม
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรออี
ก็ ครั้งแรกเราเข้าไปแล้วก็ไปกอได้ก่อนพอกอได้มันหมุนหมุนแล้วก็วิ่งไปดูแล้ว
อ่า
ก็ไปเก็บหลอดเก็บหลอดแล้วก็ไปถามคนทอว่า พี่อันนี้ใส่ยังไงรหัสทอบ้างได้ไหมบอกได้
อืม
ก็เวลามองก็เวลา ผู้คุมไม่อยู่ ผู้คุมคุมงานไม่อยู่ก็ พี่พี่สอนหนูมั่งสิแล้วก็ซิบเขาก็เอาใส่นี่ใส่ก็สวยเอาหลอดได้สีนั้นมาใส่ก็สวยใส่ตรงนี้เปิดตรงนี้
อืม อ๋อ
วันหนึ่งเก็บหลอดกี่หนก็ไปหัดหัดคนนู้นหัดกับคนนู้นหัดไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นแล้วพอเราเป็นปั๊บเราก็ขอเขาขอกับเฒ่าแก่ว่า
อ๋อ
เฮียซ้ออยากทอผ้าหรือทอเป็นเหรอเป็น
อ่า
ก็หัดทอเขาก็ให้ทอมาเลยก็ทอมาเรื่อยเลยม้าก็เหมือนกัน
ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศก็คือเหมือนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งเนาะอันนี้มันก็เป็นการแบบเลื่อน
อืมอืม
up ขึ้นไปนะคะอย่างเมื่อตะกี้นี้เราคุยกันตอนต้นอีก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นในตอนนี้นะคะมีออกโยคะนะคะแล้วก็เรื่องของการดื่มน้ำเรื่องของการพักผ่อนนะคะ
อืม ใช่ ดื่มน้ำ อ่า
มากขึ้นแล้วตอนนี้สุขภาพก็คือดีขึ้น
มากขึ้น ดีขึ้น
นะคะแล้วเรื่องของความสุขค่ะอีตั้งแต่ตอนเด็กๆมาความสุขของอีคืออะไรคะ
คือจะร้องรำทำเพลงฟังเพลงมากกว่า
อืม
ความสุขนะแล้วก็อยู่กับหลานๆอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วตั้งแต่เด็กๆมาเด็กๆช่วงอายุเด็กวัยรุ่นวัยทำงานแล้วก็มาจนถึงตอนเนี้ยความสุขมันยังเป็นความสุขแบบเดิมไหมคะ ได้ยินเสียงเพลงร้องรำทำเพลงอะไรอย่างงี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม อืม
อ๋อก็เป็นคนที่แบบชีวิตเรียบง่ายแล้วความสุขของอีก็คือการฟังเพลง
อืม
หายเครียดจากการฟังเพลงเครียดก็ไปฟังเพลง
อืม อืมบางทีก็ไปทำงานนิดหน่อยๆแล้วก็เอามาฟังเพลงต่ออย่างเงี้ย
แล้วก็ อ่า ค่ะ
แล้วก็ดูทีวีดู
อ่า
ทีวีก็ดูเพลง
ค่ะอย่างสมัยก่อนถ้าไม่มีทีวีอีก็ฟังวิทยุ
วิทยุเออ
ก็คือความสุขของอีก็คือการได้ยินเสียงเพลงการฟังเพลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีแลกซ์อย่างหนึ่งนะคะแล้วในการทำงานนะคะอีกว่าอีจะมาประสบความสำเร็จแบบว่าในทุกๆงานอีเต็มที่กับการทำงานตรงนั้นอีมีแนวคิดหรือว่าเคล็ดลับยังไงในการที่บอกให้ตัวเองทำงานตรงนั้นเต็มที่ความเต็มที่ของอีมันมาจากอะไรคะ
ใช่ อืม ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจ
อืมไม่ได้คิดอะไร
แต่ว่างานแต่ละอย่างของอีไม่เหมือนกันเลยนะ
มันไม่เหมือนกันใช่แต่ยังไงก็ทำด้วยใจ
อีมีเคล็ดลับอะไรบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้บ้างไหม เผื่อเขาแบบกำลังท้ออยู่อย่างเงี้ย
ท้อนะอย่าไปท้อมันเลยสู้ไปเถอะ ท้อได้แต่อย่าถอย
ค่ะ สู้ยังไงอี
สู้ด้วยใจ
แล้วถ้าใจมันไม่มีแรงแล้วทำไงอะคะ
ฟังเพลง <laughs> ไม่รู้นะอันนี้ของอีนี่เพลงตลอด
คือของอี ของอีคือเพลงตลอดฉะนั้นทุกคนก็คือจริงๆแล้วอะเราต้องหาให้เจอก่อนว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันช่วยฮีลความรู้สึกเราคืออะไรบางคนอาจจะอยู่ที่ของกินก็ได้นะกินของกินที่ตัวเองรู้สึกว่ากินแล้วมันเป็น comfort food มันก็ทำให้มันฮีลอารมณ์ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ อืม ชอบ เออ เออ
วันนี้ขอบคุณอีมากเลยที่ให้คิวน้องแอลแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะรวมถึงมีแนวคิดต่างๆนะคะมาฝากทุกคนด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณอีมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบาย